สวัสดีครับ ก็ตอนนี้นะครับก็ถึงคลิปที่เราจะทำแก้วนะครับ ตัวนี้สำคัญนะครับ ตัวแก้วนะครับ ตัว 4 in 1 นะครับจะมีวัสดุที่เป็นหัวต่อแก้วมาด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย วิธีการเปลี่ยนหัวนะครับ ก็คือตัวแก้วเนี่ยจะง่ายหน่อยคือว่าไม่ต้องถอดอะไรนะครับคือแค่เพียงแต่ว่า เราหลบใช้ตัวนี้หลบไปนะฮะแล้วก็วาง เอานะฮะ เหมือนกันนะฮะก็คือถอดตัวปลั๊กนี้ออกนะครับ แล้วก็เอาหัวของตัวแก้วเนี่ย เสียบไปแทนนะครับ โอเค แก้วนะครับจะใช้เวลาในการพิมพ์ 160 วินาทีเท่านั้นนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเปิดเครื่องก่อน นะครับ ตั้งเวลาที่ 160 วินะครับ โอเคนะครับในช่วงที่เรารออุณหภูมิขึ้นถึง380นะครับ เรามาเตรียมแบบกันนะครับ ก็คือ แบบนะครับก็คือเป็นแบบที่เราพิมพ์มานะครับ ในกระดาษ A4 นะครับ กระดาษ A4 1 แผ่นนะครับ จะพิมพ์แก้วได้ 3 ใบนะครับ ซึ่งเราอาจจะ จัดเรียงออกแบบเป็นตัวหนังสืออะไรก็ได้นะครับแล้วเราก็ตัดออกมาเป็นทีละชิ้นอย่างนี้นะครับผม ตัวแก้วนะครับก็ ต้องเป็นแก้วพิเศษนะครับ ซึ่งจะเคลือบมาแล้วนะครับ แก้วตัวนี้นะฮะจะมาพร้อมกล่องนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราทำเสร็จแล้วเนี่ยสามารถใส่กล่องของขวัญได้เลยนะครับ วัสดุที่เราจะต้องใช้ต่อไปก็คือจะเป็นสกอตเทปใสนะครับแผ่นสกอตเทปอยู่ไหนเอ่ยโอเค วิธีการทำก็คือ ตัวแก้วนะครับกับตัวแบบนะครับ เราประกบกันอย่างนี้เลยครับ ไม่มีอะไรง่ายๆฮะ ปึ๊บ นะฮะประกบเสร็จแล้วเราก็เอาเทปใสนะครับ แปะยึดไว้เท่านั้นเองนะฮะ ปึ๊บ นะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็ทดสอบแรงกดก่อนนะครับว่าแก้วเนี่ย แน่นแค่ไหนนะครับ ก็ในช่วงที่เราเปิดเครื่องเราก็ ลอง เร็วๆหน่อยนะครับ เพราะว่ามันมีความร้อนอยู่นะครับ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวเราค่อยปรับกัน นี้ตอนนี้นะครับก็เครื่องพร้อมแล้วนะครับ เราก็ กดปุ่มสตาร์ทนะครับ ให้รันเป็น 390 ก่อนนะครับ แล้วก็พอนับถอยหลังเราก็ใส่แก้วลงไปนะครับ ในช่วงที่เครื่องขึ้นอุณหภูมิขึ้นนะครับ ก็เตรียมตัวใส่แก้วได้แล้วนะครับ ก็เหมือนเดิมนะครับก็คือให้นับถอยหลังก่อนนะครับถึงใส่นะครับ นับถอยหลังก่อนนะครับ ก็ใส่อยู่ตรงกลางนะฮะ พอนับถึง0นะครับเสร็จก็ออกแค่นั้นเองไม่มีอะไรนะครับไม่ต้องไปตากให้แห้งไม่ต้องไปเคลือบอะไรซ้ำนะครับ งานออกมาเงาเลยนะครับ ตอนนี้ก็ครับก็เสร็จแล้วนะครับดังแล้วนะครับ แล้วก็ปิดปึ๊บนะครับแล้วก็ เอาออกมานะครับ ปึ๊บ เสร็จแล้วครับตอนนี้คือ ช่วงนี้นะฮะอาจจะร้อนหน่อยนะครับแต่ว่าหูเนี่ยจับได้ไม่เป็นไรนะครับ ถ้าเกิดว่ารอได้นะครับก็ปล่อยไปวางไว้ที่ตรงไหนที่มันกันร้อนหน่อยก็ได้นะครับ ไม่แนะนำให้วางบนกระจกนะครับกระจกแตกนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า ลูกค้ามารออะไรเงี้ยคือกว่ามันจะเย็นเนี่ยประมาณ10 นาทีถ้ารีบขนาดนั้นเนี่ยให้หาถังน้ำมานะครับไม่ต้องถังน้ำเย็นมากนะครับเอาน้ำเปล่านี่แหละนะครับ พอเสร็จแล้วพักออกมาสัก2 นาทีแล้วก็เอาไปจุ่มน้ำได้เลยนะครับแล้วออกมาเช็ดให้แห้งกันนั้นก็เสร็จแล้วนะครับ ตรงด้านที่เป็น ที่เรายึดเทปกาวเมื่อสักครู่นะครับมันจะเป็นคราบกาวนิดหน่อยนะครับก็เอา พวกน้ำยาที่ใช้เช็ดคราบกาวเนี่ยเช็ดออกก็ได้พวกน้ำมันก็ได้นะฮะหรือว่าน้ำยาล้างเล็บน้ำมันรอนสันอะไรพวกนี้นะครับเช็ดออกก็จะไม่มีร่องรอยอะไร นะครับแค่นี้ก็เสร็จแล้วครับ โอเคนะครับ